มาดูเอกสารได้ปะล่ะ
เขาขับเองเหรอ
ไม่ผมไม่รู้ว่า ไม่มี เอกสารรถก็ไม่มี ที่
337 ลพบุรี
เราเห็นเหตุการณ์เปล่า
เราเห็นไหม
ทำข่าวหน่อย
เห็น ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ไม่ฟ้อง
อืม
แม่กินดูคนแรก
ได้ โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็ตาม
ไทยรัฐทีวี เยอะเยอะ
ลากมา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 
เดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็น
เอาเลยแบงค์ยกตู้ร้อยเอาหลังหน้ายกตู้ร้อย
นี่หัวผมเนี่ยให้คืนตั้งนานแล้วไม่คืน
เขาห่วงไง
ไม่ได้หรอกรถผมรถจอด
มันลงมานี่ไงมันลงมาเนี่ย มันดูทุกวันเลย รายการอะไรอ่ะการความเร็วปลอดภัยอ่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็
เขามาเร็วมากเลยค่ะ ตอนหนูจะเลี้ยวหนูเปิดไฟเลี้ยวแล้วหนูก็เห็นเขานะ แต่มันไกลมาก อยู่ดีเขาถึงตัวหนูตกใจเลยค่ะ
เออเขามาเร็วมาก
เขามาเร็วมากหนูมาช้ามาก
อ๋อครับผม
ขับรถหาปลา นะ
ร้องนะ ไม่เป็นไรนะครับ
เข้าห้องน้ำโรงเรียนก็จบ
อืม
ไม่เป็นไร ก็เป่ายาวๆประมาณ 7 วิอะครับจนกว่ามันจะตัดตึ๊กนะเดี๋ยวผมจะบอกหยุดให้หยุดนะ
อืม
เดี๋ยว เป่าเป่า เป่าอีกครับ เป่าอีกครับ โอเค
เห็นบอกปิ้นแล้วให้ลายเซ็นไว้ให้คู่นี้ดูว่าอันนี้ไม่มี
อืมโอเค
ได้
ปิ้นแล้วให้เซ็น
หนูทำไงเส้นเหรอคะ
ลายเซ็น ปิ้นไป ตรวจวัด
ลงแล้วไง ต้องลง อันนี้ต้องลงไหม ลงไหม
ตอนนั้นพี่ธงออกมาเราเอาลูกชิ้นมาเลี้ยงเด็กเหรอครับ
ค่ะ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพ
อ๋อมาเลี้ยงเด็กที่ไหนครับโรงเรียน
ที่โรงเรียนจอมสุราง
อืมมาทำลูกชิ้นเหรอ
ลูกชิ้น
อ๋อแล้วจากนั้นเรามาเรากำลังจะไปไหนถึงมาเกิดอุบัติเหตุ
คือพี่เปิดอยากเข้าห้องน้ำแล้ว
อ่าครับ
คุยไม่เลิก
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าไม่กล้าเข้าในโรงเรียนมันมืด
ครับครับ
หนูก็เลยขับรถออกมา
อืม
แล้วก็
แล้วนี่แล้วยังไงต่อ
ขับรถออกมาเขาก็บอกไม่มีปั๊มบอกมีฉันจำได้ว่าอยุธยามีปั๊มพอมันเป็นสามแยกตรงที่เราถึงใช่ไหมครับพี่หนูก็จะตรงเอ๊ะหนูนึกได้ว่ามันอยู่ขวาขวาหนูก็มีถอยนิดนึงนะคะ
ครับ อ่าครับผม อืมอืม
แล้วหนูก็เปิดไฟเลี้ยวเพื่อหนูจะเลี้ยว
อืม
หนูเห็นรถ มอไซค์เนี่ยไกลมากหนูถึงได้เลี้ยวยังไงก็พ้นอ่ะพี่
ครับ อืม ครับอืม
มันมาไวจนแค่หนูหักพวงมาลัยชนเลย
นิดเดียวแล้วครับครับผมตอนนั้นเราตกใจมาก
และแค่หักพวงมาลัยอ่ะพี่มันเป็นไปได้ไงเขาเหาะมาเหรอ
อ๋อตอนนั้นตกใจไหมพี่ธงตกใจไหม
ตกใจมากค่ะ
อืมตกใจมากแล้วอยาก ตอนนี้เรามีความรู้สึกยังไงตอนเนี้ยเบื้องต้น
หนูว่าเปิดประตูไม่ได้หนูก็
อืม
เฮ้ยรถหนูพังเหรอเนี่ยหนูก็ วิ่งไปลงข้างๆแล้วมีคนที่เขามุงเขาบอกว่าเธอจะไปจับเขาไปแล้ว
อืม
แล้วหนูเป็นลมเลย
อ๋อครับตกใจเป็นช็อกเป็นลมเลยนะอ๋อครับผม
ใช่
โอเคครับ